อริยะ กลัวเหตุ ปุถุชน กลัวผล สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม สำหรับวันอาทิตย์ในห่วงช่วงเวลานี้ ก็โดยเหตุที่ว่ามี พี่น้องบางท่านสุภาพสตรีบางท่านนั้นสนใจ เกี่ยวกับวัตถุมงคล พระ สมเด็จนางพญานะครับผม ว่ารุ่นไหนรุ่นใดที่ เหมาะสมที่จะนำมาอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจได้บ้าง เพราะฉะนั้นในห่วงช่วงเวลานี้ก็จะขออนุญาต พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษ เรียกว่าเป็นระดับยอดนิยม มาแต่ในอดีตอย่างที่เคยกราบเรียนว่าในสมัยก่อนนั้น ลูกผู้ชายไทยนั้น จะต้องแขวนพระสมเด็จ พระสมเด็จวัดระฆังพระสมเด็จวัดเกศชัยโย หรือพระสมเด็จ กรุวัดบางขุนพรหมอย่างนี้เป็นต้น ก็ถือว่าสุดยอดเป็นพระเครื่องชั้นสูง เป็นพระเครื่องระดับ จักรพรรดิพระแล้วก็เป็นวิญญาณปรารถนาของลูกผู้ชายไทย มาแต่ในอดีตนั่นเองนะครับผม สำหรับสุภาพสตรีก็ไม่ได้น้อยหน้านะครับผม เพราะว่าวัตถุมงคลทิพย์ พระเครื่องยอดนิยมเป็นวิญญาณปรารถนาของสุภาพสตรีไทยเรียกว่า เป็นพระของผู้นำพระชั้นนำ ของ ระดับนักปกครองคนนี่แหละครับผมที่เด่นทางด้าน ตบะมรมีอำนาจพุทธคุณ ครอบจักรวาลนั่นก็คือพระสมเด็จนางพญานั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นสุภาพสตรี ที่ทราบเรื่องที่มาที่ไปของคำว่าพระสมเด็จนางพญาจึงพากันเสาะแสวงหาพระสมเด็จนางพญา จะได้เป็นผู้นำ จะได้เป็นหัวแถว นะครับผม เป็นพระของนักปกครองคนนั่นเองนะครับผม สำหรับในห่วงช่วงเวลานี้ก็จะขออนุญาตนำเสนอนำเรียน พระ เครื่องของสุภาพสตรีก็เรียกว่าเป็นพระ ชั้นสูงเป็นพระเครื่องชั้นสูง เป็นวัตถุมงคลทิพย์ที่สุภาพสตรี หรือจะเป็นสุภาพบุรุษ ก็ได้โลกสมัยใหม่นี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเรียกว่าเท่าเทียมกันไปแล้วนั่นเองนะครับผม แต่ว่า ด้วยวิญญาณปรารถนาของผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลพระเครื่องของสุภาพสตรีก็มักจะ นิยม พระสมเด็จนางพญานั่นเองนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ พระสมเด็จนางพญาที่แอดมินจะขออนุญาตนำเรียนนำเสนอเซิร์ฟลงสู่สายตาของพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านใน ขณะนี้ ก็คือพระสมเด็จนางพญา จิตรลดา สก เนื้อโลหะผสมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับผม สำหรับพระ สมเด็จนางพญาจิตรลดา สกเนื้อโลหะผสมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ทุกๆท่านกำลังได้ทัศนาในขณะนี้ก็เนื่องในในเหตุที่ว่า จัดสร้างขึ้นมาเนื่องใน โอกาสมหามงคลวโรกาสที่องค์สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ในล้นเกล้า รัชกาล ที่เก้าของเรานี้ มีพระชนมพรรษาครบห้ารอบนั่นเองนะครับผม จึงได้ องค์ท่าน สำนักงานหน่วยงานผู้ที่รับผิดชอบเป็นแม่งานในการสร้างพระสมเด็จ นางพญาจิตรลดา สกปีสามห้าขึ้นมานี้ก็คือ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผม อย่างที่กล่าวเรียนว่าเนื่องในมหามงคลวโรกาส องค์สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถในล้นเกล้ารัชกาลที่เก้ามีพระชนมพรรษาห้ารอบนั่นเองนะครับผม พุทธลักษณะของพระสมเด็จนางพญาจิตรลดา สกนี่แหละครับผม จะมีลักษณะสูตรทรง ขององค์พระนี้ คล้าย กับนางพญาเมืองพิษณุโลกนั่นเองนะครับผม โดยเน้นความงดงามของพระวรกายแล้วก็เส้นสายลวดลายในองค์พระนั่นเองนะครับผม พุทธลักษณะ พระสมเด็จนางพญาตั้งแต่ต้นฉบับคือสมเด็จกรุวัดนางพญาเมืองพิษณุโลกก็จะเป็น พิมพ์ พุทธลักษณะสามเหลี่ยมนี่แหละครับผม เป็นพิมพ์สามเหลี่ยม หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยมนั่นแหละครับผม เรียกว่าเป็นโลโก้ของ เอ่อ พระนางพญาก็ว่าได้นะครับผม ตรงกลาง สามเหลี่ยมนี้จะประดิษฐานพระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยละครับผม ตั้งแต่พระเกศพระเกศา จะเห็นว่ายังกับเม็ดข้าวโพดเนี่ยแหละครับผม พระพักตร์ก็ดี อิ่มเอิบผ่องใส นะครับผม เราจะสังเกตเห็นพระพักตร์หรือว่าใบหน้าของพระพุทธปฏิมา เรียกว่าเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมนั่นเอง ส่วนพระกันนี้ ก็จะยาว ทั้ง ด้านซ้ายด้านขวานะครับผม ส่วนพระศอก็จะมีเส้นนี่แหละครับผม จะมีเส้น จีวร ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็น จีวรนี้ตกมาถึงเกือบถึงมือนี่แหละครับผม เกือบเกือบถึงพระหัตถ์ มือขวาขององค์พระก็จะทอดตรงและหักข้อศอก นะครับผม ตรงและหักตรงข้อศอกมานี้ และพอถึงข้อมือนี้ก็จะหักเป็นฝ่ามือ ประทับไว้บนบนตักเนี่ยแหละครับผม หรือว่าบนเข่าขวาขององค์พระ นิ้วทุกนิ้วหรือว่าพระหัตถ์นี้ ตรงชี้ตรงลงมาทางด้านล่าง ก็คือพระแม่ธรณีนั่นเอง ส่วนมือขวาขององค์พระนะครับผมพุทธลักษณะของพระนางพญา เอ่อ เอ่อมือซ้ายขององค์พระแล้วครับผม ทอดตรงลงมาแล้วก็แขนนี่หักศอก ตรงข้อ มือนี่ก็จะหักตรงวาง ตรงที่ตักนี่แหละครับผม นิ้วเป็นนิ้วมือเป็นมือนะครับผม การนุ่งห่มจีวรนั้นพริ้ว ละเอียดอ่อนสวยสดงดงาม สำหรับการประทับนั่ง ลักษณะนี้เป็นการประทับนั่งแบบสมาธิเพชรนั่นเอง จะมีดอกบัวบานรองรับถึงห้ากลีบ นะครับผม และแต่ละกลีบนี้ก็จะมีเม็ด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  อันนี้ก็คือเกสรบัวนั่นเองนะครับผม เป็นศิลปะที่ เรียบ ง่ายคลาสสิก และก็งดงาม เป็นพุทธลักษณะที่เรียกว่าอลังการนะครับผม เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจยิ่งนักนั่นเอง อันนี้เป็นด้านหน้านะครับผม จะประทับสมาธิเพชร นั่งสมาธิเพชร ปางมารวิชัย บนดอกบัวบานนี่แหละครับผม ถึงห้าดอกด้วยกัน ส่วนด้านหลังขององค์พระนี้นะครับผม ด้านหลังขององค์พระ ด้านหลังขององค์พระท่านสังเกตให้ดีนะครับผม จะประดิษฐานตราสัญลักษณ์ ก็คือ พระนามาภิไธยย่อ นะครับผม ของสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นสิริมงคล ยิ่งนักเป็นของสูงนั่นเองนะครับผม สวยสดงดงาม มีมิติให้เราได้เห็นให้เราได้ชม สกนี่แหละครับผม สำหรับ พระนางพระยา สกที่เราเรียกกันง่ายๆเนี่ยแหละครับผม หรือว่าพระสมเด็จ นางจิรดาสกนี้ พิธีในการจัดสร้างทั้งหมดถึงสามวาระสามพิธีด้วยกันนะครับผม โดย วาระที่หนึ่งหรือว่าพิธีแรกนั้น ในวันที่แปดเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้มีพิธี ลงทองจานแผ่นยัน นะครับผม จะมีการจานแผ่นยัน อักขระแผ่นยัน แล้วก็มีพิธีพุทธาภิเษก แผ่นยัน ที่ลงอักขระเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะมีพิธีพุทธาภิเษกแผ่นยันที่ พิษณุโลกนี่แหละครับผม โดยมีคณาจารย์ หลายรูปด้วยกัน แผ่เมตตาจิตนะครับผม แล้วก็นั่งปลกบริกรรม ถึง เก้าสิบเจ็ด รูปนั่นเอง เป็นพิธีแรกที่ ประเดิม ปฐมฤกษ์ในวันที่ แปด เดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็เรียกว่า จะมีการ จานลงอักขระยันต์ในแผ่นยันไปก่อน แล้วก็พุทธาภิเษกแผ่นยัน ในวาระที่หนึ่งนี้แหละครับผม โดยเกจิอาจารย์ถึง เก้าสิบเจ็ด รูปที่พิษณุโลกล่ะครับผม ในวาระที่สองหรือว่าพิธีที่สองนั้น ก็คือวันที่ สาม เดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพิธีเททองล่ะครับผม เททองที่วัดพระแก้ว หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนี่แหละครับผม ในพิธีเททองนี้ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชเกล้ารัชกาลที่เก้า แล้วก็องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถล่ะครับผม ก็เรียกว่า ทั้งสองพระองค์ ได้เสด็จเททองพร้อมกันนั่นเองนะครับผม ในโอกาสพิเศษนี้ สมเด็จพระนางเจ้าในล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าของเราก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน แผ่นทองคำแล้วก็แผ่นเงิน อย่างละหกแผ่นละครับผม เพื่อจะได้เป็นมวลสาร ร่วมในการสร้างพระ สำคัญพิเศษนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นของดีของวิเศษเรียกว่าดีนอกดีในนี่แหละครับผม ในวาระที่สาม ก็คือในวันที่สามสิบเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เมื่อได้ กดเป็นพิมพ์พระองค์พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถึงวาระสำคัญอีกวาระหนึ่งก็นั่นก็คือ จะเป็นพิธีพุทธาภิเษกแล้วครับผม ในพิธีพุทธาภิเษกนี้ล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าแล้วก็องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทั้งสองพระองค์ ก็ได้เสด็จ ทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกณวัดพระแก้วหรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็เรียกว่าเป็นพิธีหลวงนั่นเองนะครับผม ในการจัดสร้างพระ สมเด็จนางพญาสกนี้ มีการจัดสร้าง สองชนิดนะครับผมหรือว่าสองเนื้อนั่นเอง ก็คือเนื้อทองคำ แล้วก็เนื้อโลหะผสม สำหรับอ, องค์ที่แอดมินนำมาประกอบรายการนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับผม เป็นเนื้อโลหะผสมคำว่าเนื้อโลหะผสมบางท่านก็ กล่าวว่าเป็นเนื้อนวะโลหะแก่เงินก็มี ก็คือโลหะทองนาคเงิน แล้วก็โลหะอีกหลายชนิดล่ะครับผม ล้อมลงมา ใน เนื้อขององค์พระนี้นั่นเอง อันนี้ก็เรียกว่าดีในเป็นกรณีพิเศษ ไม่ใช่ว่าเนื้อใดเนื้อหนึ่งเนื้อเดียวนะครับผมเป็นโลหะผสม เป็นโลหะศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากแผ่นยัน แล้วก็ แผ่น ทองแผ่นเงิน ขององค์สมเด็จพระนางเจ้าด้วยนั่นเองนะครับผม ในการจัดสร้าง จำนวนอย่างละ สองแสนองค์แล้วครับผม สองแสนองค์ก็เรียกว่าเป็นที่ปราบปลื้ม แก่ บรรดาศรัทธาญาติโยมพุทธศาสนิกรเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้มีโอกาส น้อมสักการะ สักการะบูชาองค์พระสมเด็จนางพญาสก จะได้นำมา น้อมอาราธนาสู่กายสู่ใจติดเนื้อติดตัวเป็น สิริมงคล แก่ชีวิตของท่านนั้นๆเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม แล้วสมเด็จนางพญาสก นี้ปรากฏว่าได้เกิดประสบการณ์มีอภินิหารมากมายนะครับผม เพราะว่ามีบางท่านนั้นสุภาพสตรีบางท่านนั้น ไปซื้อที่ซื้อทาง แล้วก็ เกิดมีบรรดาภูตผีปีศาจเจ้าที่เจ้าทางนี้จะมาทำร้าย นะครับผมในค่ำคืนหนึ่งก็ปรากฏว่า มีองค์พระนี่แหละครับผม สมเด็จนางพญาสก มีแสงสว่างออกมาจากอองค์สมเด็จนางพญาสกเป็นแสงสีทองเป็นวงกลมวนออกมาในค่ำคืนนั้น เหมือนกับว่ากำลัง อยู่ในมิติของความ ฝันนั่นเองนะครับผม มีแสงออกมาจากสมเด็จนางพญาสก แล้วก็มีเสียงออกมาด้วยว่าอย่าทำร้ายเขานะนั่นแหละครับผมภูตผีปีศาจทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางนั้นเกรงกลัวมากอย่างนี้เป็นต้น นะครับผม แล้วพุทธคุณของ พระนางพญาก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตบะบารมีอำนาจ ปกครองคนเป็นที่เกรงขามเป็นที่ คลามของศัตรูหมู่มารทั้งหลายนั่นเองนะครับผม เป็นสิริมงคลเสริมดวงเสริมดวงเป็นของสูงนั่นเองนะครับผม ชีวิตเปิดดวงชะตาเปิดด้วยของสูงนี่แหละครับผมเพราะฉะนั้นคำว่าพระสมเด็จนางพญา ก็คิดว่าสุภาพสตรีที่มีความสนใจก็อาจจะนะครับผมลองค้นๆดูว่าเผื่อใน เคสถานบ้านเรือนวิมานของท่านอาจจะมีอยู่ นำมาเลี่ยมสวยๆขึ้น คล้องคอนะครับผมจะได้บังเกิด เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาชีวิตของตนเองให้รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ศัตรูหมู่มารจะได้พ่ายแพ้ด้วยพระบารมีเนี่ยแหละครับผม บรรดา มนต์ดำทั้งหลายภูตผีปีศาจทั้งหลายมีความเกรงกลัวยิ่งนักนั่นเอง ทำมาหากินขึ้นทำมาหากินคล่องตัวแล้วครับผม เดี๋ยวเราลงรายละเอียด ส่องกล้องดู รายละเอียดทั้งด้านหน้าด้านหลังไปพร้อมๆกันแล้วครับผม สำหรับกล่องที่บรรจุนะครับผม ฝากล่องกล่องก็เป็นสีขาวลบมุมทั้ง สี่ด้านคือลบเหลี่ยมสี่ด้านนั่นเอง ฝากล่องนี้ เราจะเห็นว่า มีสิริมงคลประดิษฐานอยู่ประเดิมเริ่มแรกนั่นก็คือตราสัญลักษณ์ ตราพระปรมาภิไธยย่อ สกนั่นเองนะครับผมลงทองเอาไว้นั่นเอง ถัดจากนั้นมาก็จะเป็นนามหรือว่าเป็นชื่อของพระ สมเด็จรุ่นนี้คือ พระสมเด็จนางพญา จิตรลดานะครับผมลงทองเช่นกัน แล้วก็เลขไทยห้ารอบ สมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับผม สุดท้ายนี้ด้านล่างนี้จะเป็นหน่วยงานที่จัดสร้างคือสำนัก ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีลวดลายไทยลงทองที่ฝากล่อง เรียบง่าย ชัดเจนดูแล้วทรงคุณค่าเป็นยิ่งนักนั่นเองนะครับผม สำหรับองค์พระ จะสังเกตเห็นพระพักตร์นะครับผมตั้งแต่พระเกศลงมา พระเกศาเป็นเม็ดๆเหมือนฝักข้าวโพดเนี่ยแหละครับผม พระพักตร์นั้นอิ่มเอิบผ่องใส แย้มพระโอษฐ์นั่นแหละครับผมเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมยิ่งนักนั่นเอง พระกันทั้งสองข้างนี้ก็เรียกว่ายาวจรดบ่านั่นเองนะครับผม เหมือนเอ่อ มีชีวิตชีวานะครับผม เส้นสายจีวรอ่อนพริ้ว มีมิติให้เราได้เห็นได้ชมนะครับผม นั่งสมาธิเพชร ปางมารวิชัย ปราบมารละครับผม ศัตรูหมู่มารนี้ เอ่อมาลายหายไปสิ้น ดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดนั่นเอง ประทับบนดอกบัวรองรับนี่แหละครับผม จะมีบัวกลีบใหญ่ๆถึงห้ากลีบ แล้วก็มีเม็ดๆอันนี้ก็คือเ, เกสรบัวนั่นเองนะครับผม เป็นศิลปะที่ คลาสสิกสวยสดงดงาม เป็นมงคล แก่สายตาสายใจเรายิ่งนักนั่นเองนะครับผม เนื้อหาวันนะอย่างที่กราบเรียนว่าเป็นเนื้อโลหะผสมแล้วครับผม ลองชมด้านหลังดูนะครับ เราจะเห็นพระ ปรมาภิไธยย่ออันเป็นสิริมงคลยิ่ง นี่แหละครับผม พระนามสกนั่นเอง เป็นพิธีหลวงนะครับผม ตัวหนังสือไทยโค้งสมเด็จ นางพญา จิตรลดาล่ะครับผม ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสั้นเป็นเหลี่ยม พระปรมาภิไธยย่อ สวยสดงดงาม ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสั้นเป็นเหลี่ยมเหมือนเส้นขนมจีนนี่แหละครับผม เรา นำเอาไปเลี่ยมทอง เล็กๆสวยๆงามๆเป็นสมบัติทิพย์คู่กายก็ว่าได้ นี่ลองวัดความกว้างโดยประมาณนะครับผม โดยประมาณนั่นเอง ความกว้างของฐานก็ประมาณเซนติเมตรครึ่งโดยประมาณนะครับผม เซนติเมตรครึ่ง ความสูงขององค์พระ ก็ประมาณสอง สองเซนติเมตรเศษๆโดยประมาณนะครับผม ก็ถือว่ากระทัดรัด ความหนา ขององค์พระ เพราะว่าเนื้อนี้เป็นเนื้อพิเศษนั่นเอง ความหนา เอาแล้วครับชัดเจนแล้วครับผม จะเรียกว่า บางก็ว่าได้แต่ยังไม่ถึงกับบางนะครับผม ความหนากำลังงามนั่นเอง นำไปเลี่ยมทองเล็กๆนะครับผม กำลังสวยสดงดงามนั่นเอง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม ก็คิดว่าสิ่งละอันพันละน้อยนี้อาจจะเกิดประโยชน์ แก่ท่านผู้สุภาพสตรีก็ดีสุภาพบุรุษก็ดีที่มีความสนใจเกี่ยวกับ วัตถุมงคลทิพย์ที่ เรียกกันว่าสมเด็จนางพระยานี่แหละครับผม ขอความสุขสวัสดีจงพึงมีพึงเกิดแด่ทุกๆท่านหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองนะครับผม ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมจงพึงมีพึงบังเกิดแด่ทุกๆท่านณบัดนี้เป็นต้นไป โดยทั่วหน้ากันเทินสวัสดีครับผมสวัสดีครับ